มาดูกันต่อที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะ เดินทางเยือนราชอาณาจักรบาห์เรนอย่างเป็นทางการเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปี รวมถึงขยายความร่วมมือทางด้านการค้าการลงทุนระหว่างสองประเทศด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางจากท่าอากาศยานสองกองบินหกกองทัพอากาศดอนเมืองโดยเที่ยวบินพิเศษที่ อาร์ ที เอ เอฟ สองสองเก้า ไปยังกรุงมานามาราชอาณาจักรบาห์เรนระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายน ตามคำเชิญของเจ้าชายคอลิฟะบินซาลมานอัลคอลิฟะนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรบาห์เรนซึ่งถือเป็นประเทศแรกในภูมิภาคตะวันออกกลางที่นายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนอย่างเป็นทางการและมีกำหนดการเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระราชาธิบดีฮามัดบินอิซาอัลคอลิฟะแห่งราชอาณาจักรบาห์เรนเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปีแห่งการสถาปนาทางการทูตรวมทั้งใช้โอกาสนี้แสดงความขอบคุณราชอาณาจักรบาห์เรนที่ให้การสนับสนุนไทยในทุกเวทีระหว่างประเทศและมีส่วนสำคัญในการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับกลุ่มประเทศมุสลิมเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย นอกจากนี้ยังมีการหารือการยกระดับความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มมูลค่าการค้าการลงทุนระหว่างสองประเทศที่ปัจจุบันอยู่ที่เฉลี่ยปีละ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทโดยเชิญบาห์เรนเข้ามาร่วมลงทุนในโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี รวมถึงต่อยอดการจำหน่ายสินค้าเกษตรของไทยนอกเหนือจากข้าวที่เป็นสินค้าหลัก โดยให้บาห์เรนเป็นศูนย์กลางกระจายสินค้าออกสู่กลุ่มประเทศในตะวันออกกลาง โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศจะร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามเอกสารสามฉบับประกอบด้วยร่างพิธีสารแก้ไขอนุสัญญาระหว่างไทยกับบาห์เรนเพื่อการเว้นการเก็บภาษีซ้อนและป้องกันการเลี่ยงรัษฎากรในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาษีเงินได้ บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการเกษตรระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของไทยกับกระทรวงกิจการเทศบาลและผังเมืองแห่งราชอาณาจักรบาห์เรนและร่างบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กับมหาวิทยาลัยบาห์เรนรวมทั้งจะมีการแลกเปลี่ยนความเห็นเพื่อแสวงหาความร่วมมือในมิติใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ร่วมกันในฐานะมิตรประเทศโดยเฉพาะการปราบปรามการค้ามนุษย์และปัญหายาเสพติด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน